โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้คุณก็อยู่กับผม Fafeun คนเดิมเช่นเคยโอ้ย วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะก็อยู่ในรอบคิวคลิปรีวิวนั่นเองเนาะก็ตอนแรกคิดหนักมากเลยว่าจะรีวิวอะไรดีวะที่แรกก็ว่าจะรีวิวห้องทีนี้ก็ยังไม่พร้อมอ่ะยังไม่พร้อมอะไรอย่างงี้มันยังไม่ตกแต่งสวยพอหรือแบบอย่างมันต้องเพิ่มอะไรอีกหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ ผมก็เลย คือมีพี่คนหนึ่งที่อยากให้ผมทำ รองเท้าแกก็เลยเอารองเท้ามาให้นะชื่อพี่อาร์ตแกก็ โอ้ยถ้าจะให้เล่ามันก็ยาวนะเดี๋ยวทิ้งdescription ให้แล้วกันเป็นช่องนะฮะช่อง YouTube ของแกนั่นแหละ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามของตรงนั้นด้วยนะฮะในส่วนของช่องพี่แกนะฮะพี่อาร์ตนั่นเองแล้วก็อย่าลืมดิดไลค์ดิด subscribe ก่อนดูรีวิวกันเลยว่าผมจะมารีวิวอะไรนะฮะแต่ว่าปกคลิปก็บอกคุณอยู่แล้วนะฮะชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วไป ก็จริงๆวันนี้ผมจะมารีวิวแมวนะเป็นแมว ที่ ดื้อมากนะฮะ ก็น่าจะเคยออกในเฟรมไปแล้วแหละรอบหนึ่งแต่ก็น่าจะ คนใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้ดูไงคลิปมันเยอะมากของผมคือเล่าต่อแล้วกัน คือพี่อาร์ตเกก็เอารองเท้ามาให้อยาก paint อยากให้ผม paint รองเท้าเป็น การ์ตูนเรื่อง คิซึโนะเยบะนั่นเองนะฮะหรือ คิดสั้นๆก็คือ เยบะนั่นเองนะฮะการ์ตูนก็เพิ่งออกมาเนี่ยแหละปี 2020 ใครได้ดูแล้วก็แน่นอนนะฮะ มีตัวละครหนึ่งชื่อเซนอิสึนะฮะเป็นเพื่อนพระเอกนั่นเอง ก็ เขาก็อยากได้เป็นรองเท้าที่ paint ออกมาเป็นในรูปแบบของเซนอิสึนั่นเองนะฮะเป็นเสื้อคลุมนะก็ประมาณนั้นเลยก็ผมก็ได้ดูแบบในตัวอย่างในที่เขาทำรองเท้าออกมาแล้วมันก็โอเคมันก็ดูสวยแหละผมจะถ่ายให้ดูจริงๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะฮะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ 90% ละ90ครับประมาณ 99% ละเหลือใส่เชือกแค่นั้นเอง เดี๋ยวพ่นสีใส่เชือกนิดเดียวโอเคก็เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะจะได้ไม่ต้องพูดมากด้วย นี่ก็คือน้องแมวนั่นเอง ที่จะมารีวิวแต่ก็ ไม่เอาละนะฮะตอนนี้เปลี่ยนมารีวิวเป็นรองเท้าแล้วกันนี่เป็นไง จะบอกว่าอุปกรณ์รอบข้างนี่คือ ก็เปิดให้ดูกัน จะๆเลยนะ แน่ คุณจะเห็นได้ชัดว่านี่คือรองเท้าของพี่อาร์ต จริงๆมันเป็นสีขาวแบบมันก็ดูสกปรกมานั่นแหละทีนี้ผมก็เลย ทาสีขาวทับเข้าไปอีกแล้วก็ละเลงมันไปเลยนะฮะก็จะใช้สี ไม่บอกยี่ห้อดีกว่าดูเอาเองแล้วก็สเปรย์นั้นก็เดี๋ยวจะพ่นตอนท้ายคลิปแล้วก็ใช้สีทองนิดหน่อยนะฮะ อ่ะฮะแล้วก็ ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะสีนี่ สีส้มสีอะไรก็ ระบายตาม เด็กศิลป์ไปนะฮะ แต่ก็ไม่เชิงเด็กศิลป์ขนาดนั้นหรอกก็แบบใส่ตามยถา <laughs> ใส่ตามยถากรรมตัวเองแบบว่ามั่วตัวเอาไปก็ประมาณนี้ อ่าฮะงานก็ออกประมาณนี้ไม่รู้ว่าพี่แกจะถูกใจหรือเปล่าแต่สำหรับผมแล้ว ผมชอบมากเลยผมรู้สึกว่า อยากจะซื้อต่อด้วยซ้ำอ่ะทำเองทำไปทำมาก็รู้สึกว่าอยากซื้อต่อเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าผมลืมอย่างหนึ่งตรงนี้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งไม่มี นิดนึงก็เอาฮะ โอเค ประมาณนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรองเท้าเซนอิสึนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูตัวเต็มกันด้วยทั้งภาค1ภาค2เลยนะ นี่มาดูในรอบๆกันเลย โอ้โห สุดยอดนะฮะจะบอกว่าเพลงประกอบคลิปนี้ก็น่าจะใส่เป็นเพลงของ นั่นแหละนะ <laughs> เพลงของยายบะนั่นแหละนะไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ่ะฮะ ก็ เป็นรองเท้าที่ เอาจริงผมเคยทำคลิปรองเท้าไปแล้วอันหนึ่งนะก็แบบเพ้นแบบนี้แหละแต่ว่า ก็น่าจะปีที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดก็นานแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เพ้นอะไรแบบรายละเอียดสูงขนาดนี้อันนี้เป็นคู่แรกด้วยซ้ำที่ผมคิดว่ามัน ไม่ใช่คู่แรกหรอกก็เป็นคู่ที่2แต่ว่า จะให้มันเป็นคู่แรกแล้วกันที่ผมรู้สึกว่า มันรายละเอียดสูงแล้วผมทำมาประมาณ3ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ พ่นนะฮะ พ่น แลกเกอร์ให้มันเงานั่นเองแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลอกหรือเปล่าหรือมันจะเสียตรงไหนหรือเปล่าแต่คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ไม่รู้นะไม่ลองไม่รู้ <laughs> โอเคเราจะมาลองพ่นกันเลยนะฮะ แต่ว่าพ่นเสร็จปุ๊บก็ใส่เชือกนะฮะโอเคเรามาดูขั้นตอนการพ่นกันเลยแล้วกัน เพราะว่าขั้นตอนการระบายระบงเนี่ยก็ไม่ได้ทำนะไม่ได้ ทำให้ดูไงเพราะว่า มันก็น่าจะไม่ยากอยู่แล้วเนาะก็แค่ระบายระบายระบายใส่นู่นใส่นี่ ประมาณนั้นละมั้ง ก็ใส่ จะบอกว่าไม่ได้ทำตามต้นฉบับที่เขาทำขายกันนะ ก็ลอกมานิดเดียวนะฮะก็แค่สีส้ม แล้วก็ไอจุดสามเหลี่ยม สีขาวใช่ไหม แค่นั้นนะฮะส่วนนอกนั้นก็ create เอาเองเลยก็คือแบบ ใส่ยับเลยฮะอะไรไม่รู้ใส่ยับเลย ก็นะฮะ <laughs> ให้ดูยันในรองเท้าเลยทีเดียวอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรามาดูกันเลยอย่าลืมติดและติด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะกดติดตามไว้เลยขอบคุณมากสำหรับ1,000 subscribe นะฮะก็จะ 1,200 แล้วดีมากขอบคุณมาก ไป เราจะพารองเท้าตัวนี้ไป พ่นสเปรย์กันเลยแล้วกัน ก็เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะฮะ จะบอกว่าผมจะใช้สเปรย์ตัวนี้นั่นแหละ การเขย่าแล้วก็พ่นมันลงไปเลย แต่ว่าผมจะพ่นทีละอันแล้วกันนะ ขอเป็นคู่ข้างซ้ายก่อนแล้วกัน โอ้ย ดูเนี้ยบอะดูสวยอะเอาจริง สวยงาม เดี๋ยวผมขอ test ก่อน จะลอกปะวะ ไม่น่าลอกหรอกผมว่า มาเรามาเริ่มกันเลย ตรงกลางก่อน โอ้ my god สวย สวย สวยมาก สวยมาก สวยเลยพี่น้อง พอ โอเคครับท่านผู้ชมมันก็เสร็จแล้ว นี่ผมใส่เชือกรองเท้าแล้วมันก็ดูโอเคอยู่นะ เป็นยังไงบ้างฮะกับรองเท้าคู่นี้เซนอิสึนะฮะเซนอิสึ ซื้อยอคือ <laughs> ใครอยากให้ผมทำอะไรรีวิวอะไรอีกก็นะ จริงๆผมอยากทำสอนทำด้วยนะเนี่ย แต่อีกคู่ต่อไป ผมจะทำสอนทำนะฮะ เป็นคู่ของพระเอกนะ ชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อพระเอกไม่ได้ทุกทีเลยจำได้แต่ซินิสึแล้วก็อะไรอ่ะ แค่นี้แหละ <laughs> ผมก็ดูการ์ตูนนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้จริงจังจะแบบจำชื่ออะไรกันเนี่ยนั้น ก็เอาจริงคู่นี้ก็โอ้โหไม่อยากแบบ
Nope.
เขาเรียกว่าไงอะคือทำแล้วมันรู้สึกถูกใจตัวเองแล้วมันก็แบบอยากได้ซะงั้นนะฮะไม่อยากให้พี่อาร์ตเลยอะไม่อยากให้คืนเลยอะดูดิสวยมากเลยอะผมชอบมากเลย โอเคนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีทองผมก็ใส่ไปนิดเดียวเองพอได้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  พอได้เลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวรองเท้านะ โอเคปะก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะ จบยังไงดี พี่น้อง เราควรจบยังไงดี <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ Goodbye Good Night นะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรอีกเนาะ ก็สำหรับรองเท้าคู่นี้ก็ ผมก็จะให้พี่อาร์ตเลยแล้วกันนะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วด้วยกันนะ โอเค ประมาณนี้เลยสำหรับรองเท้าเซนอิสึนะฮะ ไปเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกก็ดูกันด้วยแล้วกันนะฮะ Goodbye Goodness ซื้อคือ